ยะโฮ สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะ แล้ววันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วในเกม Roblox นั่นเอง เย้ <laughs> โอเค ผมเพิ่งจะ พอว่างจากการสอบเพราะฉะนั้นก็มาอัดแบบสักหน่อยแล้วกันเนาะ <coughs> วันนี้จะไม่ได้มาใน map Fisch หรือ map อะไร แต่จะมาใน map The Hybrid Cafe วงเล็บ Survival วันนี้ผมจะพาคนมาเล่น map แนวคาเฟ่ดีกว่า แนวคาเฟ่รอดชีวิตใช่ปะ น่าจะเป็นแนวคาเฟ่รอดชีวิตอะ มันคล้ายๆกับ map อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าน่าสนใจดีนะดูและน่าจะสนุกเพราะนั้นไม่เสียเวลาเข้าเกมเลยดีกว่า มีเสียงเพลงด้วย ผมไม่รู้นะติดลิขสิทธิ์ป่ะแต่ผมจะปิดเสียงไว้ก่อน ผมจะปิดเสียงเอาไว้ก่อน โอเค อุ้ยค้น map สวยนะสำหรับผมคิดว่าสวยนะใช้ได้ด้วย โอ้มีโกคูด้วย มีใครอะ มีใครไม่รู้แต่พกหอกฮูเตาอยู่ <laughs> หอกฮูเตาระดับ5ดาว เฮ้ย มี player ให้เลือกเล่นได้ด้วยใช่ปะ โอ้ย มีโหมดด้วย มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองไปแบบ3คนดูดีกว่า ว่าจะมีใครมาผมเปล่า นี่ อุ้ย มีคนมาแล้วคุณผู้หญิงคนหนึ่ง ฮัลโหล นี่แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยผมลงทุนแบบ แต่งตัวแล้วก็ใส่ชุด maid เลยเนี่ย ใส่ชุด maid เลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันในเกมผมจะใส่ชุด maid เปล่า ผมคิดว่าไม่น่าเป็นเสียงเพลงมากผมเอาขีดเดียวก็พอ มันก็2ขีด2ขีดแล้วกัน น้อยให้มันได้ยินอะไรนะ โอเค มี3คน
Hello?
ฮัลโหล
Hey there! I take it you guys are the new batch.
โอ้ สวัสดี
Welcome to the Hybrid Cafe staff team.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่คาเฟ
We really appreciate you guys being here.
่ ผมไปได้ ประมาณนี้
We've been a little short-staffed ever since that incident. But don't worry,
อ่าฮะอ่าฮะ
your safety is our second top priority. So, my name's Alice,
Don't listen to she suck
and I'll be guiding you through your first week at the job.
คืออะไรเขาด่าผม
I've been working here longer than everybody, so you're gonna be in pretty good hands.
อ๋อ น่าจะสื่อหมายถึงเธอน่า จะพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
You know, the
ผมไม่รู้นะ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ คิเชสอ๋อ คิดเชส ไอ เชฟใช่ปะหัวหน้าเชฟ ใครอ่ะ ออเดอร์แรกคืออะไรเอ่ย โอ้แล้วแบบนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือแก้ว อันนี้คือให้กดปุ่ม อ๋อ เวลาเราอยากจะกดอะไรก็ อ๋อ กดอย่างนี้ โอเค คุณผู้ชมผมเข้าใจแล้ว แล้วออเดอร์แรกคืออะไรอ่ะ ออเดอร์แรกไซส์ M เหรอ อะไรมันเป็นรูปธง มันคือน้ำอะไร ไซส์ M รูปธง ไซส์ M รูปธง ไซส์ M รูปธง อ๋อผมต้องกดค้างไว้ใช่ปะ อ๋อเราก็อย่าให้เกินปุ่มโอเค อุ้ยก็ไม่ได้ยากนะ แล้วผมก็เอาน้ำมาวางอ๋อพอวางอ๋อคือไอ้ตรงนี้คือมันผสมกันได้เหรอโอเคเลย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมมาเล่นแมปนี้ตาแรกนี่คือแบบทุกคนเล่นกันเป็นทีมจัดเลยอะ <laughs> ทุกคนเล่นกันเป็นทีมจัดเลยอะ ทุกคนเล่นกันเป็นทีมจัดเลยอะ อะไรวะ อุ้ยแต่ว่าเสียงเพลงดังไปป่ะผมลืมไปเลยนะไม่รู้มีลิขสิทธิ์ป่ะนะผมเอาขีดเดียวพอ เดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียงพูดตัวเองเอาทีหลังแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปใส่เสียงเอาทีหลังแล้วกันผมกลัวลิขสิทธิ์อะ แต่ว่ามันเป็นเสียงคาเฟ่ทั่วไปไม่น่าจะมีนะมั้ง แต่ว่าเอาประมาณนี้แหละ โอเคแล้วต่อไปเราก็ลากแก้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะเพื่อนใส่ audio เหรอ เอาเพื่อนยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งเลยนี่ ใช่ปะเพื่อนยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งเลยเนี่ย อะไรอะ เพื่อนยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งก็ไม่เป็นไรเลยมันใส่ไม่ได้แล้วเราก็วางไปเลย อะไรอะ Why this dino topping อ๋อ ฉันไม่ได้ <laughs> เป็นคนทำ I don't eat it I don't eat it อ๋อต่อไปก็แก้วไซส์ M ใช่ไหม อ๋อโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะรอดไปได้สักกี่คืน ไหนมาดูสิ ออเดอร์มาแล้ว อะไรอะ love 1 2 3อุ้ย ได้ทิปด้วยแสดงว่าตรงเป๊ะ โอเค ใครเอ่ยคนนี้ รับออเดอร์เลยครับผม Emotions นะใช่ปะ emote ไออ่านว่าอะไรผมอย่าอ่านดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมกำหมัดอ่านอะไรแกเนี่ย <laughs> ไซส์ L เหรอ ไซส์ L แล้วก็เป็นอะไรอะเป็นทองเหรอมันคือทองใช่ปะ มันคือทองเนาะ มันคือทอง กาแฟอะไรเป็นทองวะผมงงวะ เป็นทอง ท็อปปิ้งก็เป็นรูป หรือมัชเมลโล่นะ ช็อกโกแลตแล้วก็ ครีมก็จะเป็นสตรอเบอรี่โอ้แล้วก็อัญชันด้วย ติ๊ก เป๊ะเลย วาง เลย นี่น่าจะได้แล้วมั้ง อะไร ทำอันนี้ เขาต้องการอ๋อเรากดตรงนี้ อ๋อแล้วเพื่อนไม่กดล่ะครับ แล้วเพื่อนไม่กดล่ะครับไม่เป็นไร อุ้ยทิป75 บาทโอ้ทำไมน้อยกว่ารอบแรกไม่เอานะ เฮ้ยหมดคืนแรกแล้วโอเคอ๋อมันเล่นแนวอย่างนี้เนาะ แบบ <laughs> อย่างนี้อ๋อให้เราเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมทั้งหมดคืน เพื่อนมานี่ เพื่อนทำอะไร อ๋อ มันหมดแล้วมานี่ ทำอะไร มานี่ อ๋อเพื่อนกำลังทำความสะอาดอยู่เหรอ ผมไม่สนผมเดินไปเลย ออเดอร์แรก เดี๋ยวรอมีเหตุการณ์ก่อนที่มันดูน่าสนุกเดี๋ยวผมค่อย <laughs> อันนี้ ตัดออกมาแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันยาว
A few moments later.
เฮ้ยผู้ชมอุ้ยมันมีใครมา อุ้ย แทง เช็คเกอร์เอ้ยใครอ่ะเอ้ย เอ้ยอุ้ย อุ้ยมันคืออะไรมันคือใครอุ้ยอุ้ยมันต่อย มันสร้าง damage ใส่ผมด้วยคืออะไร อะไรครับเนี่ยอะไร เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผมเจ็บ ผู้ชมช่วยด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ย มาดิ มา อุ้ยเลือดไม่เพิ่มด้วย แล้วทำไม เดี๋ยว คืออะไรอ่ะอุ้ยผมจะตายไหมเนี่ย โอเคผมเกือบตาย โอ้โห <laughs> คืออะไรกินได้เหมือนกันคุณผู้หญิง ต่อไป ออเดอร์ที่2วิทิป 100% ขอบคุณมากค่ะพ่อมา ออเดอร์คนที่2ไซส์ L รูปธงโอเคโอเค <laughs> ที่เป็นมือใหม่ นี่ผมว่าแล้วผมเดียวผมก็เล่นได้โอ้โห โอเค โอเคเลยโอเค เฮ้ยคุณผู้ชมไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ อ้าว อะไรแล้วอยู่ดีก็หยุดเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่แล้วโอ้โห มันเกินอ่ะไม่เป็นไรหรอก อะไรอ่ะ อ๋อท็อปปิ้งก็จะเป็น นี่ โอ้ผมเหนื่อยใจมากเลย ไอครีมแล้วเหรอ กินเยอะเนี่ยคุณลูกค้าคนนี้ โอเคไปเลย แล้วก็ขนมนี่ชิ้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผม
A few moments later.
ทุกคนรู้อะไรไหม <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าผมปิดเพลงได้ นี่ เดี๋ยวผมพามาดู <laughs> นี่ตรงนี้ ผมลืมว่ามันปิดเสียงเพลงตรงนี้ได้ โอ้ก็โอ้โหรู้งี้ผม โอ้ <laughs> ผมจะบ้าตาย โอเคมาท็อปปิ้ง ผมไม่ทันสังเกตเลย <laughs> มัวแต่โฟกัส ก็ว่าอยู่ผมก็นึกว่ามันเป็นเสียงเพลงจากในเกมอ๋อเป็นเสียงเพลงจากตรงเครื่อง โอเค คนต่อไป มาคนท้ายแล้ว ทำไมเวลามันน้อยลงนะผมไม่เข้าใจ โอเคมาเร่ง speed กันเลยดีกว่า อันดับแรก ไซส์ M เอา D ต่อไปก็ช็อกโกแลต ครัวซอง โอ้โห ผมไม่น่ามาเล่นแบบนี้ก็คือเลยอัด <laughs> รู้สึกหิว ผมเอาอย่างนี้กัน ผมจะเอาเกือบเต็ม แต่ผมจะไม่เอาเต็มแล้วกัน นี่ส่งกันไปน้ำเมย์แล้ว เค้กนี่ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ไอศครีม มาเลย มา อ้าว ฮะ 0 point เอ๊ะ เฮ้ย ไฟไหม้ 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 ผมจะดับไฟไง อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 ผมจะดับไฟไงวะ อ๋อ หรือว่าต้องใช้สเปรย์หรือเปล่า 62 13 2 74% โอเค แสดงว่าผมผ่านใช่ปะ
Hey there. Seems like you guys didn't do so well yesterday, huh?
Yesterday ฮะ
<sighs> Oh well.
เอ๊ะ
Everyone makes mistakes, right? Hey, you know what would be great?
เอ๊ะ
You guys could have a talk with the chefs in the kitchen.
เอ๊ะ
They've been working here for hundreds of years, so they can definitely teach you a thing or two.
คุณสามารถไป เจอเชฟ ได้ตรงร้านตรงนี้
And like I said,
เขา
they have a liking for bad employees.
เอ๊ะ ทุกคน ผมว่าแปลกๆ เขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบ โอ้ย เอ้า <laughs> แล้วผมเป็นอะไรตายเนี่ย เอ้า คุณผู้ชม ผมตุย เอ้า อะไรอะผมทำอะไรผิดอะทำไมเขาฆ่าผม โอ้ my god ผมอยู่ได้แค่2 วันเองเหรอ ผมไม่เข้าใจอะ ทำไมเขาไล่ผมออกกับผมทำหน้าที่ไม่ดีตรงไหนอะ อ๋อเขามีให้ rebirth ฟรีด้วยแต่ผมจะไม่เล่นนะผมจะรอให้มีคนเยอะๆก่อน เฮ้ย เสียงเพลง อ่ะ ลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย ลืม โอเค ว่างๆก็มาอัด โอเค คลิปคืนนี้ก็ <laughs> โดยรวมก็ไม่แต่ก่อนไปเดี๋ยวพูดคุยกันสักหน่อยแล้วกันนะหน่อยๆนิดหน่อย นานๆที่ <laughs> นี่เป็นแบบครั้งแรกที่ผมแบบปล่อยคลิปนานมาก ช่วงนี้ผมก็อย่างที่บอกว่านะผมมีสอบอยู่ เดี๋ยวผมจะสอบไปทีช่วง 19 แล้วก็จะยาวไปจนถึง28 นะ แล้วตอนนั้นผมก็เรียนต่อได้อีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหน่อยๆ ไม่เกินเดือนครึ่งหรอกแล้วเดี๋ยวผมก็จะสอบกลางภาคอะ พอสอบกลางภาคเสร็จเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นปี2แล้วเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยมาก มันต้องเตรียมตัวอะไรหลายอย่าง ต้องมีชั่วโมงกยศเดี๋ยวผมต้อง <laughs> ไปหาตามเก็บอีก แล้วก็แมป อย่างที่ผมบอกนะ แมปผมก็พยายามหาอัดไอ้ที่มันน่าสนใจ ส่วนแมปฟิต บอกลาไปได้เลยช่วงนี้ผม ไม่ว่างจริงๆที่จะอัดแมปฟิตและแมปฟิตมันเป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะกิน เวลาชีวิตผมไปพอสมควร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะร่างกายแบบเจ็บป่วยบ่อย เพราะฉะนั้น เวลาเสียงผมพูดหรือว่ามันมีอะไรแบบ ฟังแล้วแบบว่ามีเสียงทัด อะไรเนี่ยก็ขออภัยด้วยกันนะ โอเคสำหรับคืนนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนกันนะ เดี๋ยว จะว่างๆก็จะมาลงคลิปให้บ่อยหน่อยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ จุ๊บว่ะ